สวัสดีค่ะ มีรถตู้สภาพสวยกว้างขวางนั่งสบายเป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวนั่งได้ถึง สิบเอ็ด คนมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่ขับดีและก็น่าใช้มากๆเลยนะคะ Hyundai h หนึ่ง สองจุดห้า Deluxe Gear Auto ปี สองพันสิบสี่ ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาท ส่งเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ขอคนซื้อเงินเดือน สองหมื่นแปดพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้ และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีพร้อมใช้งานเลยนะคะ ประตูสไลด์สองข้าง รถครอบครัว กว้างขวางนั่งสบายสุดๆเลยค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมนะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมท ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี กล้องส่องถอย Airbag คู่ลายไม้รอบคันนะคะ มีทีวีด้านบนด้วยค่ะ แอร์เย็นค่ะ เป็นแอร์ลาวนะคะ เป็นรุ่น Deluxe ค่ะ นั่งสบายสุดๆเลยค่ะ นั่งได้ถึง สิบเอ็ด คนเลยนะคะ เบาะหลังสามารถถอดออกได้นะ สภาพสวยค่ะ ใครกำลังมองหารถตู้เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งสภาพไปสวยนะ แอมเชียร์เป็นคันนี้เลยนะคะ ได้ประตูสไลด์สองข้างเลยนะคะ สะดวกสบายในการขึ้นลงมากๆเลยค่ะ สภาพดีค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ ห้าหมื่น บาทนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ หน้าเครื่องนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ มีแอดนำหน้านะ แอท เอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้ค่ะ นั่งได้เยอะมากๆเลย แล้วรถสภาพสวยมากๆเลยนะคะ ได้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ประหยัดสุดๆเลยค่ะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ